สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เคลียร์ขอโทษ โม อมีนาขอโทษอ๋อมแล้ว ลั่น เสียใจกับแค่คำพูดคนคนเดียวที่เอาหนูไปพูด โทรเคลียร์อ๋อมขอโทษกับคนที่สมควรจะเคลียร์เรียบร้อยแล้ว โม อมีนาขอโทษอ๋อมแล้ว ในเรื่องที่เผลอพูดไปเยอะ ยันไม่มีเจตนาไม่ดี เสียใจกับแค่คำพูดคนคนเดียว ที่เอาหนูไปพูดในรายการ จากกรณีกระแสดราม่าถล่มโม อมีนา นำเรื่องอาการป่วยของอ๋อมอรรคพันธ์ออกมาเผยแพร่จนเป็นข่าวใหญ่ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความเหมาะสม กระทั่งคนในวงการบันเทิงอย่างมดดำคชาภาและหนุ่มกรรชัย ก็ออกมาเตือนโม อมีนาด้วยนั้น ล่าสุดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 66 โม อมีนาให้สัมภาษณ์กับข่าวสดออนไลน์ ตอนนี้มีอะไรที่อยากพูดหรือค้างคาใจอยู่ไหม ไม่นะคะ เพราะว่าจริงๆ โมพูดคุยและขอโทษส่วนตัวกับพี่อ๋อมไปแล้ว เรามีการขอโทษในเรื่องที่เผลอพูดไปเยอะนิดนึง แต่ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี ด้วยความที่คิดว่าพี่ๆทราบกันอยู่แล้ว ก็เลยตอบเท่านั้นเอง พอเกิดเรื่องมาเราก็คิดว่าเราก็นิ่งแล้ว แต่ทุกคนออกมาขยับ โมก็คิดว่าแล้วแต่สิทธิ์ของแต่ละคน แต่โมก็คงจะไม่ออกมาทำอะไร เพราะส่วนตัวคิดว่าเราได้เคลียร์หรือได้ขอโทษกับคนที่เราสมควรจะเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ขอโทษแล้ว คุยกันแล้ว เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังแล้ว รับรู้กันแล้วว่าทั้งหมดคืออะไรบ้าง แค่นี้โมก็โอเคแล้วค่ะ ส่วนคนข้างนอกที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะ โมก็จะอยู่เงียบๆให้ ถ้าอยากด่าต่อก็แล้วแต่ โกรธไหมกับคนที่วิพากษ์วิจารณ์รุนแรงถึงเรื่องมารยาท เราเข้าใจคนที่เขาไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้กดอะไรค่ะ แต่เราก็คงไม่สามารถจะไปนั่งอธิบายให้คนเป็นพันๆหมื่นๆคนฟัง เพราะเราคนเดียวอธิบายไม่ไหวจริงๆ อย่างที่บอกว่าเราก็มีการโทรไปหาทางพี่อ๋อม และคุยกันมา 2-3 วันติดกันตลอด พี่อ๋อมเองก็เข้าใจว่าเจตนาของเราคืออะไร ไม่มีการทะเลาะกัน มันก็เหมือนเพื่อนเคลียร์กับเพื่อน ไม่มีอะไร ก็ยังโทรไปเยี่ยมกันตลอด แล้วก็มีการขอโทษว่าเราอาจจะพูดเยอะไป เพราะว่าตอนนั้นคือใครถามมาเราก็ตอบ ตอนแรกก็เครียดว่าพี่อ๋อมพูดอย่างนั้นจริงๆหรอ ข้อมูลจากแหล่งข่าว ระบุว่าอ๋อมอรรคพันธ์ส่งข้อความคุยกับคนใกล้ชิด ลักษณะว่าโมเอาเรื่องผมไปพูดหมดเลย ผมงงเลยว่าทำไมถึงเอาไปพูด ตอนนั้นผมอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย แต่พอมีการโทรคุยกันก็เข้าใจว่าอ๋อเราก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเขาไม่น่าจะพูดอะไรเขาเป็นคนไม่พูดอะไรแต่ถ้าเกิดจะเสียใจโมจะเสียใจกับแค่คำพูดคนคนเดียวที่เอาหนูไปพูดในรายการจริงๆโมเคารพเขามากหลายครั้งก็มีการโทรคุยกันส่วนตัว ถ้าจะว่าอะไรโมก็น่าจะบอกหรือเตือนเราก่อนก็ได้ ขออนุญาตถามตรงๆว่าหมายถึงพี่หนุ่มกรรชัยหรือพี่มดดำคชาภาคำพูดของพี่หนุ่มกรรชัยไม่ได้กระเทือนความรู้สึกของโมอะไรขนาดนั้นเพราะว่าโมไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่โมแค่เคารพอีกคนนึงมากกว่าที่โมรู้สึกก็คือเพียงแค่คนคนหนึ่งออกมาพูดแล้วคำด่าคำว่าที่มาถึงเราก็คือคำพูดของเขาหมดเลยสนิทกับพี่เขาไม่คิดจะโทรไปเคลียร์ใจหรอไม่ดีกว่าค่ะไม่เป็นไร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ